หยุดนะหยุดนะหยุดนะ
แล้วบ่ลงนะบ่เว้าอยู่นี่มันเว้าไปหลายคลิปแล้วให้กันไปหลายคลิปแล้ว
สุดอย่าเลื่อนผ่านอย่าเลื่อนผ่าน
เข้านอกเอ็ดเวียก
เลื่อนผ่านกดใจกดคอมเมนต์ก่อน
งานเอ็ดเวียกงงงงกินมาไทย
ถ้าเมียอ้ายมักจ่ม มาหาน้องเด้อ น้องบ่จ่ม น้องมีแต่ น้องมีแต่
โอ้ย ไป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  ไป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 
มาหาน้องเด้อ น้องบ่จ่ม น้องมีแต่ น้องบ่จ่ม น้องมีแต่ ถ้าเมียอ้ายมักจ่ม มาหาน้องเด้อ น้องบ่จ่ม น้องมีแต่ ถ้าเมียอ้ายมักจ่ม มาหาน้องเด้อ น้องบ่จ่ม น้องมีแต่